แค่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์พูดคุยกันก็ได้นะครับผมก็เป็นการสนับสนุนช่องในอีกรูปแบบหนึ่งแบบที่ไม่เสียตังค์ได้นะครับเชิญรับชมต่อได้เลยครับขอบคุณครับความสำเร็จประการแรกช่วยสกัด monster ที่เข้ามาจากทางตะวันออกความสำเร็จประการที่ 2 เป็นที่พักพิงให้แก่ผู้อพยพที่เดินทางมาจากดินแดนทางฝั่งตะวันออกความสำเร็จประการที่ 3 มีความพยายามในการเสริมความแข็งแกร่งให้แก่ดินแดนฝั่งตะวันออกและนับแต่นี้เป็นต้นไปอาณาจักรฟอนเทล่าจะถูกแยกออกเป็นอิสระจากอาณาจักรครีโมและจะเป็นศูนย์กลางแห่งใหม่ในการฟื้นฟูทางฝั่งตะวันออกทางพระราชวังจะจัดสรรเงินลงทุนพิเศษและสิ่งของจำเป็นในการฟื้นฟูให้เป็นเวลา 10 ปีและอาณาจักรฟอนเทล่าจะได้รับการยกเว้นภาษีเป็นเวลา 20 ปี <laughs> คือทรงพระเจริญเจราชินีดูเหมือนเธอจะรู้นะว่าฉันต้องการอะไรนะ <laughs> ด้วยอารยธรรมในยุคนี้แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะสร้างเมืองใหญ่ขนาดนี้ได้แต่เธอก็ยังเสี่ยงที่จะเดิมพันเพื่อจะเป็นกษัตริย์องค์แรกที่จะทำมันสำเร็จไปที่หมู่บ้านกันเถอะฮาเวียฉันมีอะไรที่อยากทำที่นั่นอยู่อีกต้องไปกำหนดเขตแดนอาณาจักรซะหน่อยละก็แปลว่าตอนนี้อาณาจักรของไวท์เขาลาโคน่าก็ต้องมาอยู่ภายใต้อาณาจักรฟอนเทล่าแล้วอะดิ ทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณลูกมากเลยนะที่อุตส่าห์ใช้หนี้แทนพ่อยังไม่พอยังทำให้ครอบครัวของเราได้เลื่อนขั้นเป็นเขาอีกลูกคือปาฏิหาริย์ที่แท้จริงราชินีจงเจริญราชินีจงเจริญราชินีอาลิเซียจงเจริญขอให้ราชินีอายุมั่นขวัญยืนเป็นหมื่นหมื่นปีหมื่นหมื่นปีราชินีจงเจริญ จงเจริญราชินีวู้วู้ทุกคนดังขึ้นอีกเอาให้ได้ยินไปถึงเมืองหลวงเลย ราชินีจงเจริญราชินีจงเจริญอะเดะ พวกเขาทำแบบนั้นตอนที่ได้ยินข่าวแล้วนะครับอะไรนะ ไปบอกให้พวกนั้นหยุดเดี๋ยวนี้เลย <laughs> ท่านเขาเรียกผมนะครับ นี่ไว้เขาไม่ต้องทางการขนาดนั้นก็ได้ฉันยังไม่ชินกับยศนี้นะ <laughs> ไม่ได้หรอกครับคุณเป็นคนเรียบง่ายมีบุคลิกและจิตใจที่สง่างามเหมาะสมกับตำแหน่งเขาที่สุดแล้วครับเฮ้ยไอ้บ้าเอ้ยใครจะไปรู้วะว่าอยู่ดีๆเขาจะได้เลื่อนขั้นมาเป็นเขาเนี่ย ฉันนั่นไปล้อเขาว่าเป็นขุนนางจนๆแถมยังหัวเราะเยาะไหนจะแกล้งทำเป็นไม่สนใจเขาอีกชิแต่ช่างเถอะหลังจากนี้คงต้องเริ่มทำดีกับเขาไว้สักหน่อยละเขาเป็นพวกโง่ที่ไร้ความสามารถคนแบบนี้น่ะฉันต้องคุยดีๆด้วยแค่นี้ก็สบายแล้วอย่างที่ไว้เขาได้ยินตอนนี้อาณาจักรของเราค่อนข้างยุ่งมากที่ต้องฟื้นฟูฝั่งตะวันออกนี่ขอบพระคุณในการทำงานหนักของท่านครับเพราะอย่างนั้นคนงานของเราเลยไม่พอเลยอยากจะรบกวนไว้เขาสักหน่อยนะทุกอย่างที่ท่านต้องการบอกมาได้เลยครับ ช่วยแบ่งทหารมาช่วยงานทหารช่างหน่อยได้ไหมแน่นอนครับแล้วท่านต้องการเท่าไหร่ล่ะครับ ถ้าเยอะไปไว้เขาเองก็จะลำบากถ้าอย่างนั้นก็แล้วแต่ไว้เขาเลยว่าจะส่งมาให้เท่าไหร่อะเดะก็เอาแค่พอไม่ให้กระทบกับความสัมพันธ์ของเราก็พอนะครับเอ๊ะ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  แอ๊กตั้งแต่เกิดมาฉันยังไม่เคยข่มขู่หรือแบล็กเมลใครมาก่อนแต่ความรู้สึกแบบนี้มันช่าง รู้สึกดีชะมัดเลย <laughs> ผู้อาศัยคอนโดแสนสุขอาคาร101กับ102ย้ายเข้าเรียบร้อยแล้วครับ รางวัลในการสร้างอนุสรณ์สถาน คุณได้สร้างย่านคอนโดแห่งแรกในทวีปลอเรนเซีย โบนัส RP 700 RP ปัจจุบัน 4,783 <laughs> เมล็ดพันธุ์ที่หว่านเอาไว้ได้เวลาเก็บเกี่ยวแล้ว <laughs> นี่ดูของที่เขาแบ่งให้เราสิ ไหนจะเนื้อนั่น แล้วก็ขนมปังนุ่มๆนั่นอีก ว้าว ทานแล้วนะครับ นี่ที่รัก มากินด้วยกันสิ ไม่ละ ฉันยังไม่หิว ฉันรู้สึกขอบคุณพวกเขามากเลยนะ ขอบคุณอย่างสุดซึ้งเลยอะแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยฉันเป็นชาวนาที่ทำงานหนักเพื่อครอบครัว แต่ดูตอนนี้สิ ไม่มีทางเลือกต้องมาขอเขากิน นี่ฉันต้องอยู่แบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนกัน นั่นคุณชายลอย เหรอคุณชายขอบคุณครับ แล้วพวกเราจะจ่ายคืนยังไงได้บ้างครับเนี่ย <laughs> คุณนี่ใจดีจังเลยนะ วันนี้เป็นไงบ้างล่ะ ขอบคุณผู้ช่วยชีวิต ขอบคุณ นี่หลาน ขอยายแก่คนนี้ได้จับมือก่อนที่จะลาโลกไปด้วยเถอะโธ่คุณยายครับ คุณต้องมีชีวิตอยู่กับผมไปนานๆสิครับ <laughs> เอายิ้ม ชีส คุณชายลอย คุณชายลอย <laughs> ขอบคุณทุกคนมากเลยครับ ขอบคุณครับ ผมรักทุกคนครับ ผมรักทุกคน ผมรักทุกคนเลย <laughs> ไง อาหารอร่อยไหม <laughs> เฮ้อทำไมรู้สึกแปลกๆ นี่เขาคิดจะทำอะไรกับผู้อพยพกันแน่เนี่ยฮึบ เอาล่ะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่ทุกคนจะต้องจ่ายหนี้คืนแล้วนะครับ ผมเลยมีสัญญาจ้างงานมาเสนอ เอ๊ะ มันคืออะไรอะเอ๊ะ <laughs> แต่ถ้าตกลงทำแล้วน่ะ จะไม่มีข้าวฟรีให้เรานะครับ <laughs> เอ๊ะ สับสนไปหมดแล้วโว้ยเดาไม่ถูกเลยว่าเขาคิดอะไรของเขาอยู่เนี่ย คุณชายลอยครับ ถ้าผมเซ็นสัญญานั่นแล้ว ผมจะมีงานทำใช่ไหมครับ แน่นอนสิครับ นอกจากเงินเดือนที่จะได้เป็นปกติแล้วเนี่ย เรายังมีเงินสำหรับ OT ให้ด้วยนะครับ <laughs> แต่ว่าหลังจากที่ได้รับเงินเดือนเดือนแรกแล้วเนี่ย ทุกอย่างจะต้องใช้เงินตัวเองจ่ายนะครับ <laughs> ผมไม่อยากมีชีวิตอยู่โดยการขอความช่วยเหลือจากคนอื่นไปตลอดหรอกนะครับ ช่วยอ่านสัญญาให้ผมฟังหน่อยครับ ได้สิครับ แต่ว่าอาณาจักรของเราเนี่ยค่อนข้างจะเป็นทุนนิยมหน่อยนะครับ <laughs> ทุนนิยมคืออะไรครับ ขอโทษนะครับคุณชาย ผู้หญิงสามารถทำงานได้ไหมคะ แน่นอนสิครับ เราเป็นนายจ้างที่มีความเท่าเทียมกันเรื่องเพศนะครับ เอ๊ะ เป็นงานแบบไหนอะพวกเราเองก็อยากทำงานเพื่อเลี้ยงตัวเองเหมือนกัน ผมเอาด้วย ผมเอาด้วย อีกเดี๋ยวทุกคนจะได้รับอาหารและข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็น และยังได้เป็นเจ้าของที่ดินตอนที่เราเริ่มงานด้วยนะครับ <laughs> มันเป็นการทำฟาร์มแบบขั้นบันไดเป็นโปรเจกต์ต่อไปของการพัฒนาที่ดิน เราจะตัดส่วนหนึ่งของเทือกเขาทางตะวันออก และทำฟาร์มแบบขั้นบันได ด้วยกำแพงกันดินแบบเกเบรียน เพราะมันทำได้ง่าย แค่ใช้โครงเหล็กเส้น เบล เอ้ยแต่ดูเหมือนเบลจะทำงานหนักเกินไปตอนทำคอนโดแฮะ บีบอง บีบอง คงต้องให้เบลพักงานไปก่อนซะแล้วสิ ถ้าอย่างนั้นก็เหลือทางเดียวแล้ว